มาร่วมงานค่ะกับเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
ใช่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับ ซึ่งเป็นเซ็นทรัลที่ผมมาบ่อยมากที่สุด เพราะว่าเป็นเซ็นทรัลที่อยู่ใกล้มหิดลมากๆนะครับ แล้วก็อ่านี่ครับงานก็คือ Exclusive Talk with นายณภัทรนะครับ ก็จะเป็นอ่าคนที่มาเดินแล้วก็เป็น Top Spender สี่ท่านนะครับ ก็จะเป็นผู้โชคดีที่ได้ร่วม
Exclusive มากเลยวันนี้
ถูกต้องก็เดี๋ยวจะมีการได้พูดคุยได้ทำความรู้จักผมมากขึ้นในในหลังจากการสัมภาษณ์อะไรเงี้ยก็จะมีการนั่งคุยในร้านอะไรเงี้ยครับ
เป็นยังไงบ้างแบบนานๆได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับขนาดนี้
ดีครับตื่นเต้นดีครับ แล้วก็สนุกสนานก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่เออหลายคนก็เมื่อกี้ผมก็เจอทั้งสี่ท่านแล้วเขาก็ดูตื่นเต้นที่จะได้พูดคุยกับ
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เขาไหมคะ
อืมต้องรอดูสำหรับผู้โชคดีสี่ท่านเท่านั้น
เออ
ครับผมนั่นแหละครับ แล้วก็นี่แหละครับผมก็ใครเซ็นทรัลปิ่นเกล้าก็จะมีแบบกิจกรรมดีๆให้ตลอดนะครับก็แนะนำนะครับว่าใครที่ช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดานะครับใครอยากใช้เวลากับครอบครัวอยากใช้เวลากับคนที่ตัวเองรัก อยากดูหนังอยากฟังเพลงอยากกินข้าวนะครับ ก็แนะนำให้มาที่นี่เลยนะครับที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
อ่ะโอเค
เออ
ครับผม
น้องน้องนายค่ะพี่ขอเข้าเรื่องเลยนะคะ
ครับผม ได้เลยครับ
อ่ะกับข่าวกับข่าวที่แบบคุณแม่บล็อกไอจีแล้วชุลมุนกันไปหมดอยากพูดอะไรบ้างคะ
ได้ครับ
อ่ะกับกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นนะอ่ะนายพูดในมุมของนายก่อน
ได้ครับ ก่อนก่อนอื่นเลย ก่อนอื่นเลยผมต้องพูดเบานิดนึงทอนซิลผมอักเสบเมื่อวานไปไปให้ยามาแล้วอาจจะพูดเบานิดนึงครับก็เอ่อ <coughs> จริงๆก็เริ่มทุกคนทราบดีนะครับ ว่าคุณแม่ดูแลผมทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เป็นหน้าที่ผู้จัดการมาตลอดนะครับในในเรื่องงานนะครับ ซึ่งแม่ผมเก่งมากครับทำงานเพื่อผมมาตลอดเลยนะครับ แล้วก็เอ่อมาถึงตอนนี้ด้วยอายุเขาที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อแกก็มีความเครียดแหละครับเป็นเรื่องเรื่องปกตินะครับความเครียดแล้วก็หลังๆเนี่ยก็มีคนที่ทั้งผมและแม่เนี่ยตกลงว่าเออเราจะมีคนมาช่วยดูแลเพื่อที่จะเอ่อให้คุณแม่เนี่ยสบายขึ้นได้พักผ่อนมากขึ้นนะก็คือพี่โบเนี่ยแหละครับคนนี้แหละครับแล้วก็ <coughs> หลังๆแกก็จะมีความเครียดจากเรื่องงานนะครับซึ่งซึ่งผมก็เข้าใจมาตลอดนะครับผมแล้วก็ประมาณนั้นครับก็จะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรนิดหน่อยแล้วก็ตอนนี้ก็สบายใจครับอยู่ในเอ่อการดูแลของคุณหมอเรียบร้อย
อ่าเราตกใจไหมอยู่มีการบล็อกไอจีเกิดขึ้น
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ตกใจอะไร แต่ก็มาเริ่มมาเห็นข่าวอะไรเลยครับผมแล้วก็เอ่อจริง ๆ ที่ผ่านมามันก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆปกติอะไรอย่างเงี้ยครับมีมานานมากแล้วครับผมมีมาตลอดนะครับก็เป็นปกติครับผมแล้วก็เอ่อหลังๆด้วยด้วยเรารู้สึกว่าเออเราเข้าใจแม่มาตลอด เราเข้าใจเขาจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมเข้าใจนะครับทุกคนรอบตัวผมเข้าใจแล้วก็เอ่อเข้าใจหรือส่งกำลังใจให้แม่มาตลอด ก็ผมเรียกว่ามันเป็นช่วงที่ช่วงผลัดเปลี่ยนแล้วกันแล้วก็ผมรู้ว่าคุณแม่ผมก็ เออต่อสู้กับมันอะไร
กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้คุยได้เคลียร์กันไหมคะกับคุณแม่
จริงๆคุยกันตลอดเลยครับคุยกันเรื่องเป็นเรื่องปกติเลยครับคุยกันตลอดเลยครับผม
แสดงว่าคุณแม่บอกก่อนไหมคะนายว่าแบบเอออาจจะแบบบล็อกเพื่ออะไรอะไรเงี้ย
ไม่นะไม่นะผมก็ผมก็รู้พร้อมทุกคนเนี่ยแหละครับผมใช่เพราะว่าตัวผมเองก็อย่างบอกผมทำงานทุกวันเลยครับก็ทำงานทุกวันอย่างนี้มาเป็นเวลานานมากๆแล้วครับ
อา
ไออย่างกับเรื่องการบล็อกไอจีได้คุยกับคุณแม่เรื่องนี้ไหมคะ
ไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยผมก็อยู่บ้านก็ถามนู่นถามนี่คุยอะไรเรื่องปกติเลย
เราคิดเราคิดว่าสาเหตุมาจากอะไรอะ
ใช่เหรอ มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันอยู่ในครอบครัวผมแบบมานานมากแล้วครับผมแล้วก็ มันไม่ได้มีอะไรครับแต่ว่าพื้นฐานก็คือทุกคนเข้าใจกันเข้าใจมีความรักให้กันอะไร
แต่มันก็คือเรื่องปกติทั่ว ๆ ไปใช่ไหมนาย นิด ๆ หน่อย ๆ อะไร
เกี่ยวกับเรื่อง
ใช่
ไม่ไม่ได้มีปัญหา
งานอะไรเงี้ยเหรอนาย
เรื่องงานเรื่องงานเป็นหลักครับ
หนัก
อืม
เรื่องงานเป็นหลักครับ
คือยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันหลายคนมันโยงเนาะนายว่าแบบเฮ้ยมันเกี่ยวกับเรื่องความรักของเราหรือเปล่า
คือจริงๆต้องเอาจริงๆผมผมเข้าใจว่าทุกคนมีความเป็นห่วงแล้วก็อ่าเอ่ออยากรู้เขาเรียกอะไรนะเป็นห่วงแล้วก็แบบผมได้รับความเป็นห่วงเยอะมากเลยคือขอบคุณมากๆจริงๆสำหรับทุกความเป็นห่วงครับแต่ว่าเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่เซนซิทิฟจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าจะผมให้ผมพูดอะไรไปเนี่ยสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันก็จะทำร้ายแม่แล้วก็ทำร้ายตัวผมเองมันก็ไม่ไม่เป็นผลดีกับตัวผมนะครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเราก็อยู่ในความเข้าใจแล้วก็ความรักแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในความเอ่อดูแลของคุณหมอเรียบร้อย
ๆอา ได้
แล้วนายเองอธิบายให้กับเฟิร์น อ ยังไงบ้างกับเรื่องที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย
จริงๆเฟิร์นแล้วก็ทุกคนรอบตัวผมเนี่ยเข้าใจหมดเลยแล้วก็รักแม่รักทุกคน
ค่ะ
อ่า
ไม่มีใครมีปัญหาอะไรกันเลย ทุกคนรอบตัวไม่มีปัญหาเรามีแต่ความหวังดีความรักดีๆมีแต่ความให้ มีแต่ความให้อะครับแล้วก็มีแต่ความเข้าใจกันจริงๆ
เออ
ไม่เป็นไร
เหมือนหลาย ๆ คนก็มองว่าอาจจะเป็นเพราะอนายอาจจะยุ่งไม่ค่อยมีเวลาให้ท่านอะไรอย่างเงี้ยเราท่านก็อาจจะมีความน้อยใจด้วย
ได้ ๆคุณครับ
อืม
ไม่ค่อยมีเวลามีเรื่องนี้
จริงๆผมก็ทำงานตามปกติมานานหลายปีมากเลยครับกลับมาบ้านก็ได้พูดคุยบ้างกินข้าวอะไรคือผมก็ทำตามปกติทุกอย่างที่มันมีมานานมากแล้วครับ
ค่ะ
ก็คือนายยังใช้ชีวิตปกติกับแม่เหมือนเดิมทุกประการ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไป
ถูกต้องครับถูกต้องครับแต่ก็ มันเป็นจากความเครียดเรื่องงานของเขาแหละครับที่ที่มันคงสะสมแล้วก็ด้วยด้วยความรักที่เอ่อดูแลเรามาตลอดนะครับแล้วก็บวกกับตอนนี้มันเป็นช่วงที่ผลัดเปลี่ยนนะครับก็อยาก ให้ทุกคนเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ต้องการกำลังใจมากๆเลยครับไม่อยากให้มีใครมาบั่นทอนกำลังใจอะไรกันก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจพวกเราทุกคนเลย
อย่างที่ผ่านมานายเครียดมากน้อยแค่ไหนคะ
เครียดครับเครียดมากครับตอนนี้ที่สัมภาษณ์ก็เครียดเนี่ยเครียดมากครับ
มอง มองมองความเครียดแล้ว
ใช่ แต่ว่าผมเชื่อว่าทุกอย่างมันใช้เวลา
อืม
มันใช้เวลาจริงๆไม่มีไม่มี ทั้งตัวผมทั้งคนรอบตัวผมไม่มีใครอยากทำร้ายอะไรใครเราใช้เวลาใช้เวลาแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนด้วยความเข้าใจกันอย่างเดียว
อืม
แสดงว่าตัวเราเป็นห่วงความรู้สึกคุณแม่แล้วก็ความรู้สึกเฟิร์นด้วยถูกไหม
ผมเป็นห่วงทุกคน
อ่า
เป็นห่วงทุกคนอยู่แล้ว
อย่างที่วันนั้นที่คุณแม่โพสต์มันอาจจะค่อนข้างแบบแกแกแกอาจจะเดือดหน่อยวันนั้นนะคะที่โพสต์ล่าสุดว่าแบบ
บล็อกเองอะไรเงี้ย
ฉันบล็อกเองอะไรอย่างเงี้ยนายตกใจไหมคะกับกับสิ่งที่คุณแม่โพสต์ตอนนั้น
ที่คุณแม่โพสต์ล่าสุด
อ่า
อืม ก็ก็เห็นพร้อมทุกคน
อืม
แต่ก็ก็เข้าใจเข้าใจแก
อืม
มันเป็นเรื่อง sensitive มากๆจริงๆครับจริงๆมันมันอยู่ในเรื่อง
อืม
process
อืม
นะครับมันอยู่ใน process นะครับแต่ก็ไม่อยากให้มันเร่งรีบอะไรใจเย็นให้เวลากันเถอะครับแล้วก็สนับสนุนกันนะครับให้กำลังใจให้กำลังใจ
แสแสดงว่าตอนนายแบบอยู่กับคุณแม่เองก็หลีกเลี่ยงที่จะไม่คุยกันเรื่องนี้ใช่ไหม ว่าแบบ จริงคือปัญหาเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่แบบพยายามหลีกเลี่ยงว่าจะไม่คุยกันต่อหน้า
อืมจริงๆผมก็เต็มที่ทุกอย่างนะผมเต็มที่กับปัจจุบัน
อืม
ค่ะ
ทุกอย่างทำอะไรผมก็เต็มที่สุดด้วยความรักและก็ความหวังดีทุกอย่างแต่ว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆบางเรื่องมันก็แบบมันเกิดขึ้นกันได้อะ
อืม
แต่ก็ตอนนี้ก็มีแต่ความเข้าใจแล้วก็เอ่อคุณแม่ก็ กำลังสู้กับมันอยู่นะครับแล้วก็อยู่ในเอ่อการดูแลของคุณหมอเรียบร้อยก็
อา
พอนายคะ
ให้เวลาครับให้เวลา
พอเรื่องพอเรื่องของนายมันเป็นข่าวเนี่ยก็กลายเป็นเหมือนประเด็นสังคมนิดนึงเพราะเป็นเป็นเรื่องที่หลาย ๆ ครอบครัวก็ประสบพบเจอเราได้รับผลกระทบอะไรจากข่าวที่แบบเหมือนมีคนคอมเมนต์ต่าง ๆ ใด ๆ บ้างไหมคะ
มีคนเสนอแนวทางว่าทำอย่างนั้นสิทำอย่างนี้สิอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับจริงๆมันเป็นเรื่อง sensitive มากครับเรื่องครอบครัวของทุกคนมันเป็นเรื่อง sensitive ผมขอให้ย้ำชัดเจนอีกครั้งว่าเรื่องในครอบครัวเป็นเรื่อง sensitive จริงๆครับผมคงพูดแล้วก็ชี้แจงได้ชัดเจนได้เท่านี้นะครับว่าทุกอย่างมันต้องให้เวลาแต่ทุกทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วอะมันต้องมีทางแก้ปัญหาหรือว่ามันต้องมีทางแก้ไขแล้วก็ทุกคนร่วมใจกันอยู่นะครับก็อยากให้สนับสนุนมองทุกอย่างให้เป็น positive กันนะครับไม่อยากให้ตีความเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทุกคนกำลังให้เวลาแล้วก็ช่วยกันอยู่ด้วยความรักจริงๆ
อย่างอย่างเวลานายออก
ทุกวันนี้มันมันกำลังดีขึ้น ทุกวันนี้
อย่าง
มันไปทิศทางที่ดีขึ้นไหมทิศทางดีขึ้นไหม?
สถานการณ์ทุกอย่างมันมันมันกำลังเป็นทิศทางที่ดีขึ้นไหมคะ
มันอยู่ในช่วง process อยู่ในช่วง process
ในการ เคลียร์ใจ พูดคุย อย่างงี้เหรอคะ?
ใช่ครับทุกอย่างเลยครับมันมันอยู่ในช่วง process ที่ พวกเราอยากมีความสุขทุกคนอยากมีความสุขแล้วก็มีความรักที่ดีมากเพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนเนี่ยก็อยู่ในช่วง process อยู่ครับ
อย่างเวลานายออกมาทำงานเนี้ยมีมีใครที่คอยอยู่กับคุณแม่เพื่อไม่ให้ท่านอยู่คนเดียวแล้วคิดอะไรเยอะไปไหม
คืออย่างอย่างที่ทราบก็บ้านผมก็จะมีกันอยู่สองคนมาตลอดตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับแล้วก็มีพี่ๆในวงการก็แวะมาบ้างคนที่ทำงานรอบตัวผมก็อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆแกก็อยู่กับแคคตัสมีการเลี้ยงเพจฝากเพจได้นะดูดูแคคตัสเข้าไปดูนะครับ
ค่ะ
เออ
เป็นอะไรที่แม่ผมรักมากเลยนะแล้วก็เอ่อหลังๆก็มีเนี่ยครับมีพี่โบมาออกงานกับผมเพราะว่าแม่เขาก็เห็นด้วยว่าเขาเหนื่อยมากแล้วเขาก็อยากพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมนั่นแหละแต่ตอนนี้ก็เอ่ออยู่อยู่กับคุณหมอก็สบายใจ
อืม อืม
นายกับบางคนแบบจับโยงนั่นจับโยงนี่เวลาแม่โพสต์อะไรก็จะไปโยงอะไรเงี้ยนายรู้สึกยังไงบ้างที่แบบเป็น drama ไปทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย
เอาจริงหลังๆผมมองข้ามไปเลย
ค่ะ
เออ
มองข้ามปัญหาทุกอย่างไปเลยเพราะเรารู้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็ ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเราอยากรักษาเรามีแต่ความรักมอบให้กันอย่างเดียวความเข้าใจอย่างเดียว
ใบให้กำลังใจเรายังไงบ้าง ความปัญหา
เอ่อให้กำลังใจครับใบเป็นคนที่ positive มากครับแล้วก็ เอ่อ support กันตลอด แล้วก็ส่งกำลังใจให้กันตลอดเลยไม่ใช่แค่ใบทุกคนรอบข้างตัวผมแล้วก็ตัวใบเช่นกัน
เขาเข้าใจทุกอย่างใช่ไหม
เข้าใจครับ
ในในทุกวันนี้เรา balance ความสัมพันธ์ยังไงระหว่าง
กับคุณแม่กับเรื่องความรัก
ระหว่างเฟิร์นด้วยทุกวันนี้เราเรา balance ยังไงในการที่เราเป็นคล้ายๆเป็นคนกลาง
balance ไงก่อนอื่นเลยผมก็ทำทุกอย่างตามปกติมานานมากแล้วครับ ขอย้ำอีกทีว่าก็ทำทุกอย่างมาตามปกติแล้วก็เอ่อ ทำงานนู่นนี่เหนื่อยก็มีเวลา มีเวลามีเวลาครับผมแล้วก็มีความเข้าใจกันกัน
คือนายก็ยืนยันแหละว่าตลอดเวลานายไม่ได้เปลี่ยนไปเลย
ใช่ใช่ก็ยังทำทุกอย่างเหมือนเดิม
เหมือนเหมือนเดิม
งานผมก็มีแต่มีแต่ยุ่งขึ้นทุกวันด้วยครับผมใช่
แสดงว่านายเองก็พอจะทราบข่าวต่างๆว่าแบบบางคนก็บอกว่านายไม่มีเวลาให้แม่เลยอะไรเงี้ยนายก็พอจะทราบ
แฟนแล้วก็ห่างแม่
ไม่จริงครับไม่จริงไม่จริงผมย้ำย้ำชัดเจนอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอ่อผมเป็นอย่างนี้คือเราก็ทำงานผมเป็นคนบ้างานมากมีเวลาให้เพื่อนมีเวลาส่วนตัวทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมก็ทำอย่างนี้ตามปกติของผมมานานมาก
เออจริงๆเครียดไหมที่คนบอกว่าติดแฟนจนแม่งอนอย่างเงี้ย
ไม่เครียดไม่เครียด
เพราะเรายืนยันว่าเราก็ใช้ชีวิตตามปกติอยู่กับแม่ก็ปกติมีเวลากับแม่ก็ปกติไม่ได้เปลี่ยนไปเลย
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้องผมก็ก็รู้ว่ามันมันมันเกิดอะไรขึ้นครับ ซึ่งตอนนี้มันก็อยู่ในช่วงเวลาที่เอ่อ process ในช่วงการปรับผลัดเปลี่ยนทุกอย่างเพราะฉะนั้นขอให้เวลาอย่างเดียวเลย แล้วก็อย่างที่บอกอีกครั้งหนึ่งในเรื่องครอบครัวมันมันก็เป็นเรื่องที่ sensitive มากพูดไปสุดท้ายคนที่ผลกระทบก็คือตัวผมนะผมก็อยากให้ทุกคนให้เอ่อมีความ support มีความ สบายใจให้กันและกัน มีความ หวังดีต่อกันและกัน
ได้ชวนชวนใบไปทำกิจกรรมกับคุณแม่บ่อยขึ้นไหมคะ
อะไรนะครับ
ชวนชวนใบเฟิร์นไปทำกิจกรรมคุณแม่ไปเจอไปทานข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยบ่อยเลย
ก็ปกติครับว่างก็ปกติ
แล้วก็ยืนยันว่าใบก็ยังคุยกับแม่ปกติเนาะ
ใช่ครับ
ยังเป็นลูกสาวที่รัก
ไม่มีใครมีปัญหาอะไรกันทั้งนั้นครับไม่มีใครมีปัญหาอะไรกันทั้งนั้นครับผมใช่
อยากอยากบอกอยากบอกกับทุกคนนะเพราะว่าบางบางเพราะชาวเน็ตหลายคนอย่างเงี้ย
ครับ
คุณแม่ก็ค่อนโดนหนักเหมือนกันนะ
มโนไปเองมีชาวเน็ตที่มโนไปเอง
อย่างอย่างนายรู้สึกไงบ้างชาวเน็ตบางคนเขาบอกว่าให้แบบนายปล่อยเฟิร์นไม่เถอะอะไรเงี้ย เออเขาพูดอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเลยครับผมก็ถือว่านั่นคือความเป็นห่วงที่มอบให้กับคนที่ใกล้ชิดของผมนะครับทุกคนทุกคนมีแต่ความหวังดีผมผมเห็นมาหมดแล้วมีแต่ความห่วงใยมีแต่ความห่วงดี เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยถ้า เราเข้าใจกันทุกคนรอบตัวผมเข้าใจกัน เรามีแต่ support กัน แล้วก็เดินไปข้างหน้าอย่างเดียว เราไม่มีมาคิดถอยหลังอะไรเราเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว
นายสงสารคุณแม่ไหมอะเพราะว่าโดนหนัก
ก็เป็นห่วงมากครับผมเป็นห่วงมากก็แน่นอนว่าเขาเขาก็เขาก็อ่านครับแล้วเขาก็เขาก็เครียดแล้วก็
แม่แบบว่าให้
งดโซเชียลอะไรเงี้ย
งดโซเชียลไหมเพราะว่ามันเขา
ตอนนี้ก็อยู่ในเอ่อมือหมอแล้วผมก็สบายใจ
คือคุณหมอห้ามให้ไม่ให้ดูโซเชียลเลยป่ะคะหรือว่า
อันนี้เป็นเรื่องการรักษาของหมอผมบอกไม่ได้
อ่ะอันอันนี้คือคุณแม่เขาเขาเรียกว่าอะไรนะอ่านักจิตบำบัดอะไรอย่างงี้ไหม
ผมขออนุญาตไม่พูดมันเป็นเรื่อง sensitive จริงๆ
โอเคนะ
อย่างข่าวที่เกิดขึ้นมันกระทบความสัมพันธ์ของเรากับใบเฟิร์นบ้างไหม
ความสัมพันธ์ของผมกับเฟิร์นยังคงดีแล้วก็พัฒนาดีต่อขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ใช้ชีวิตทุกวัน support กันคนไม่ใช่แค่เฟิร์นครับคนรอบข้างตัวพวกผมทุกคนเลยครับแล้วก็ขอย้ำอีกทีนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่อง sensitive จริงๆขอให้เวลาแล้วก็ทุกคนก็รู้สึกว่า ส่งพลังงานที่ดีๆ ให้กันและกัน มีความหวังดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันดีกว่าครับ
อ่ะโอเคนะโอเคนะขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
นายคะอยากจะบอกอะไรกับคนที่เขาเป็นห่วงเราดูเสพข่าวเราอยู่หรือว่าคนที่เขาประสบปัญหาเดียวกับนายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ถ้าคนที่เป็นห่วงครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ผมรับทราบถึงความห่วงใยนะครับส่วนคนที่เจอปัญหาผมก็เอ่อผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละครับชีวิตมนุษย์มันมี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 กันเป็นเรื่องธรรมดาครับผมแต่ก็ทุกอย่างพื้นฐานอยู่บนความรักความเข้าใจแล้วเดี๋ยวให้เวลามันแล้วเดี๋ยวก็จะผ่านไปด้วยด้วยดีครับ
เออ
โอเคขอบคุณคร
โอเคนะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ับ
ไปอินเสิร์ตภาพก่อนลูก
ครับ ได้ครับ